นี่ค่ะคือวัตถุดิบที่เตรียมไว้ ผักขี้เหล็กจ้า ผักขี้เหล็กต้มสามน้ำ หนังวัวต้มเปื่อยค่ะ รวมกันไว้ เครื่องที่สิใส่ก็มี หอมแดง พริกค่ะ ผักชี ผักหอม ผักอีตู่จ้า แกงใส่น้ำปลาร้า น้ำยานางค่ะ นี่ก็คือข้าวเบียร์ วัตถุดิบค่ะ ตำพริกค่ะ ตำหอมแดง
เหี่ยว
ตำพริกแล้ว กองยานางเลยค่ะ ที่กองยานางที่ปั่นไว้ค่ะ หนังวัวต้มเปื่อยๆค่ะ หอมแดง พริกที่ตำไว้ลงไปค่ะ มีตะไคร้หั่นซอยลงไปนำค่ะ ปรุงเคี่ยงด้วยเกลือค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ ปรุงเคี่ยงให้ครบก่อนแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟจ้า ผงชูรสค่ะ
เรียนยายแตนจ้ะ
น้ำข้าวเบียร์ลงไปเลยค่ะ น้ำข้าวเบียร์ที่แช่น้ำไว้ค่ะ ข้าวเบียร์ที่แช่น้ำไว้ค่ะ ใส่เคี่ยงครบแล้ว จากนั้นเราก็ไปตั้งไฟเลยค่ะใส่หอมแดงโรยลงไปอีกค่ะ หอมแดงลงไปให้หวานค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อย ไปตั้งไฟเลยค่ะ ติดไฟใส่หม้อค่ะ คนเพื่อว่าบ่ให้ข้าวเบือติดหม้อจ้า รอให้หม้อสุกค่ะ นี่เป็นผักหอม ผักอีตู่ ผักชีลาวค่ะ หั่นซอยเรียบร้อย พร้อมที่สิไปลงหม้อ ใกล้สุกแล้วค่ะ ซิมรสค่ะ รสจืดไปนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำปลาร้า น้ำปลาลงไปอีกค่ะ จากนั้น ผักชีลงไปเลยค่ะ ผักชี ผักอีตู่ ต้นหอมค่ะ ปิดเตาค่ะ แล้วแล้วจ้า แกงขี้เหล็กฮ้อนๆ ใส่หนังงัว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีจ้า